สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินชมสวนของคนจีนที่เคยพามาชมหลายครั้งแล้วยกเว้นปีที่แล้วไม่ได้พามานะคะ คิดว่าสีเหลืองๆเนี่ยเป็นต้นแก่นตะวันแน่ๆเลย ไม่แน่ใจค่ะ มันเหมือนต้นแก่นตะวันนะคะ ส่วนต้นนี้จะเห็นไหมคะเนี่ย มันจะเป็นรอยที่เขาเด็ดใบ เขาจะเด็ดใบไปขาย ไปทำเป็นตับๆขาย ขายเหมือนกับใบพลูเลยค่ะ มันจะมีสีเขียวกับสีม่วง เนี่ยคิดว่าเป็นแก่นตะวันแน่ๆเลย ไม่ ไม่น่าที่จะเป็นทานตะวันค่ะ แล้วดูสวน คือในแต่ละแปลงนะคะ ค่าเช่าปีละแปดสิบเหรียญต่อปีนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นคนจีน ละหุงเนี่ยค่ะ จะเห็นเขาปลูกอยู่ทุกปีมาทีไรก็จะเห็นละหุง ถ้าบ้านเราคือละหุงป่า ละหุงป่า พริกเม็ดใหญ่ค่ะ นี่หอมหัวใหญ่ นี่ไงคะใบที่ว่าเขา เขาเก็บไปเป็นใบๆ แล้วก็เอาไปเรียงเป็นตับเหมือนกับขายใบพลูเลย มันใช่ใบ ใบงาเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนสีม่วงนั่น แสดงว่าแปลงนี้เป็นของคนเกาหลี ส่วนสีม่วงนั้น เป็นชาเกาหลีนะคะ ที่รู้ว่าเป็นชาเกาหลีเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ตอนย้ายมาอยู่นิวยอร์กซิตี้ ปีแรกพวกเราจะอยู่ที่แถวนี้ แล้วก็จะชอบเดินไปตามถนนนั้นถนนนี้ค่ะ ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่เขามีแมวหน้ายู่ค่ะ แล้วก็มีเขากำลังเก็บอันนี้อยู่ ถามเขาเขาบอกว่าเป็นชาเกาหลีค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วงแบบนี้ หูพริกเขาก็งามนะเนี่ย มาดูแปลงนี้ อุ้ยมีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ค่ะ นี่ไงคะชาน่ะ โอ้ชามีผล มีผลด้วยอะน่ะ นั่นน่ะเป็นผล เขาเก็บใบไปเกือบหมดแล้วค่ะ แล้วตรงนั้นเขาก็ปลูกต้นที่ว่าใบเก็บไปขายค่ะ อืมโอ้อันนี้เป็นกุ้ยช่าย ดูเขาทำ เขาทำร่มให้กุ้ยช่ายด้วย กุ้ยช่าย คือคนที่เขาปลูกเนี่ย หลายคนนะคะ ก็จะเก็บพืชผักเขาไปขายไปนั่งขายอยู่ตามฟุตบาท นั่นไงคะ อันนั้นก็เป็นใบที่ที่เล่าให้ฟัง โห กุ้ยช่ายทั้งนั้นเลย กุ้ยช่ายเนี่ยดีปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดปีตลอดชาติ โอ้ ชาเกาหลีมีสีขาวด้วยนะ โอ้โห ดู ดูแปลงนี้ปลูกหอมใหญ่ ดูเขาปลูกดูเขาทำนะคะ เขากั้นไม่ให้ <laughs> ไม่ให้หอมมันล้ม อ๋อ นู่นเครื่องบิน มาแถวนี้มันจะมองเห็นเครื่องบินฮะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ เจ เอฟ เค นู่น ไม่ได้เห็นเครื่องบินมาหลายเดือนแล้ว เพราะอยู่ใกล้ เจ เอฟ เค อยู่ใกล้สนามบิน เจ เอฟ เค กับลากัวเดียค่ะ นี่ไงชาน่ะ มันมีมีผลด้วยแบบนี้ โอ้ เป็นคนเกาหลีแน่หูดูแปลงผักเขาอะ เขาทำเขาปลูกผักเก่งเก่ง เนี่ยค่ะที่เอาไปขาย โอ้โห ดูพริกเขา บางครั้งนะ บางช่วงนะพริกแบบเนี้ยแพงนะ บางครั้งก็ถูกถูกค่ะ หมายถึงพริกพริกยาวๆเนี่ย หอม หอมจัง นี่ไงคะเนี่ยเนี่ยดอก ดอกชาเกาหลีน่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้เลย สีสวยจัง สีม่วงสวยจัง นี่ สีสวย Beautiful flower <laughs> So beautiful.
예?
Look.
저 잘 못, 아,
Are you Korean? Are you Chinese?
아, 요, 요, I'm Korean.
Oh, that's this Korean tea, right?
<laughs> I'm eyes no good.
<laughs> That's okay.
Ear no good, eyes no good.
Okay. เขาบอกหูเขาไม่ดี ตาเขาไม่ดีค่ะ เขาเป็นคนเขาเขาเป็นเกาหลี อ๋อ หูนี่คนนี้แปลงนี้ต้องเป็นคนเกาหลีแน่ เคยเก็บใบไปลองชิมมันมันขม อันนี้น่าจะเป็นฟักค่ะ พูดดังไม่ได้นะคำเนี้ยในบ้านเมืองเนี้ย มันเป็นคำหยาบค่ะ โห ตรงนั้นน้ำเต้าแน่ๆเลย เขาเอาเศษใบไม้ไปทิ้งค่ะ คราวนี้เดินไปตรงล็อกนี้มันจะเป็นล็อกล็อก แปลงละแปดสิบเหรียญต่อปีนะคะเนี่ย เนี่ยที่เขากั้นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยก็คือล็อกหนึ่ง แปดสิบเหรียญ แพงนะ ถ้าหากที่นอกเมืองที่เวลาไปเก็บป่าเห็ดนะคะ ปีละแปดเหรียญหรือปีละห้าเหรียญจำไม่ได้ โอ้โห ดูพริกเขาอะ แล้วเขาก็ไม่เก็บ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่เก็บไปใช้ก็แสดงว่าเขาเก็บไปขาย โอ้โห ดูพริก อืม อันนี้กำลังปลูกค่ะ กำลังปลูกใหม่ ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไร โห ดูกุยช่าย กำลังมีดอกด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นแล้วอยากกินขนมกุ้ยช่าย นี่บาน บานเย็น นี่เห็นไหม ปลูกเยอะเลย ใบที่ว่าเนี่ยค่ะ ตากถุงมือไว้ด้วย นี่น่าจะเป็น อ๋อ เป็นน้ำเต้าค่ะ นี่ไง ลูกน้ำเต้า หนักไปทางใบ โอ้ร้อน ร้อนร้อนค่ะ จะเที่ยงแล้ว นั่นนะ นี่ดอกเทียน เอ๊ะ ดอกเทียนหรืองาเนี่ยค่ะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจซะแล้ว ไม่แน่ใจแล้วค่ะ ดอกเทียนหรืองา น่าจะเป็นดอกเทียน อันนี้ก็ดอกเทียน โอ้พริก นี่ต้นหอม เหมือนต้นหอมไทยเลย นี่ เหมือนต้นหอมไทยเลย โอ้โห ดู <laughs> งามจัง ที่นี่เก็บของเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเช่าที่ปลูก จะไม่เหมือนสวนชุมชนที่อยู่ต่างเมืองที่พาเคยทำคลิปให้ชมค่ะ อันนั้นเก็บได้เลย อยากเก็บอะไรเก็บได้เลย เพราะว่าเขาปลูกไว้ให้เก็บ เนี่ยมันแก่นตะวันแน่ๆเลยเนี่ยค่ะ ไม่รู้นะคะ ถ้าบอกผิดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับแก่นตะวันเท่าไหร่ กุ้ยช่ายนะชา โอ้โห ดูน้ำเต้า นั่นน่ะ น่าจะเป็นฟักทอง ตรงนั้นน่าจะเป็นจิงจูฉ่ายค่ะ จิงจูฉ่ายจีนนะ แสดงว่าแปลงนี้เป็นคนจีนเห็นไหม คนจีนเขาจะชอบกินยอดมันเทศ มีขายด้วยนะ ไม่เคยขาดตลาดเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็น ไฮ อันนี้ดู แปลงนี้น่าจะเป็นคนเกาหลีค่ะ เพราะว่าเขาปลูกอันนี้เมื่อกี้ ผู้หญิงคนนึงเขานั่งกินข้าวอยู่ที่
You need this one?
Excuse me.
You need this one?
Say again, please.
You need this one?
No, I don't know how to use
Mm.
that vegetable. Oh, are you Korean?
Yeah.
Ah, wow.
You Chinese?
I'm Thai.
Oh, Thai.
I'm from Thailand.
Ah.
Ooh, a lot. เขาถามว่าเธอต้องการอันนี้ไหม ก็เลยบอกว่าไม่ <laughs> Excuse me, how much per year? Eighty dollars per year? Oh, the same price. ยังยังไม่ขึ้นราคาค่ะฮู้อีกแล้วนี่ ชาเกาหลี เขาปลูกอีกแล้ว อันนี้จิงจูฉ่ายแน่เลย What's this? จิงจูชาย <laughs> เขาพูดไม่ได้ค่ะ หนักไปทางกุ้ยช่ายแสดงว่าชอบกินชอบกินกุ้ยช่าย เนี่ยค่ะจิงจูฉ่ายล้านเปอร์เซ็นต์ คือ celery จีนนั่นแหละค่ะ แต่คิดว่าเป็นจิงจูฉ่ายหรือไม่ก็ celery จีน เยอะเยอะเคยถอนไปปลูกปลูกง่ายด้วยค่ะ โอ้ ร้อน <laughs> อากาศร้อนโอ้โหดูเต็มเลยค่ะ จิงจูฉ่าย โอ้ celery จีน อันนั้นน่าจะเป็นผักกาดเขียว ค่ะ ตรงนี้ต้นไม้ล้มตอนที่มีพายุเขาเอาเชือกกั้น ดู มะเขือยาวอันนี้โอ้โห สลัดกุยช่ายเขากำลังขึ้น แสดงว่าเขามีเม็ดหวานแน่เลยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เข้าใจดีนะเขาถามว่าอยากได้หรือเปล่า คราวนี้ก็ไปล็อกนี้ค่ะ ไปทีละล็อก ยังไม่เห็นโสมไทยเลยนะ นี่ไงคะตาโก้งอร่อยเอาไปเอาไปนึ่งลื่นดีแล้วก็เป็นยาระบาย ว้าย ว้าย อุ้ย เจอของชอบ อุ้ยเจอของชอบ แต่มันเก็บไม่ได้ค่ะ มันเก็บไม่ได้เพราะว่าน้ำมันทิ่มมือปวดมากเลย บอกแล้วว่ามันปลูกปลูกไว้แล้วก็หน้าหนาวมันตายไปแต่ว่าพอหน้าร้อนขึ้นมาอีกค่ะ โอ้ยดูสิ กำลังอร่อยเนี่ยอันนี้นี่แหละกำลังอร่อย หนามเขายังไม่คม ขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะ เนี่ยนี่ ยังไม่แก่ ไม่เปรี้ยวค่ะถ้าถ้าแก่แล้วเปรี้ยว อุ้ยน่ารัก เนี่ยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยเอาไปกิน เอาไปกินคำหนึ่งเลยเนี่ย โอ้โห น่ารักจัง ทุกวันนี้กลายเป็นคนที่ชอบ คนกลายเป็นคนที่ชอบกระบองเพชรนั่นน่ะหูกระต่ายเห็นไหมคะ เขาบอกพันธุ์หูกระต่ายเนี่ยจะเป็นกระบองเพชรที่อร่อยที่สุด ดูในคลิปฝรั่งนะคะเขาพูดมาว่าอย่างนั้น อันนี้ยังอ่อนอยู่เนี่ยค่ะ โอ้โห แบบนี้คำหนึ่งเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนผักเลยเหมือนผักกินได้เลยเนี่ย ว้าย ดีจังเลยอ่ะ มาเจอกระบองเพชร โอ้ เวลาเขาเอาไปขายอะขายแพงด้วยนะ ที่เคยไปไชน่าทาวน์นู่นนะคะไชน่าทาวน์แมนฮัตตันน่ะ กลัวว่าเขาเหมือนกับเขาตัดไปแบบนี้แล้วเอาไปชำในดิน คือเอาตัดแบบนี้สดๆไปแล้วชำไว้ในดิน รากยังไม่งอก เราเราไปเข้าใจว่าเขาปลูกมานานแล้วเพราะไม่ได้โผล่จึงไม่กล้าซื้อค่ะ อันนี้ตากุ้ง โอ้ ชอบจังเลยเนี่ย นี่ไงคะ นี่แหละหลายคนคงเคยเห็น ดอกของชาเกาหลีอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ต้องเป็นสมุนไพรแน่ๆเลยเนี่ยค่ะ ต้องเป็นชาเกาหลีนั่นแหละแต่ว่าต้นอ่อนอยู่โอ้โหดูพริก พริกเก็บไม่ทันดูเนี่ยหล่นเน่าน่ะ โอ้ กินไม่ทันปล่อยให้หล่นเน่าอ่ะ อันนี้ต้นหอม ชอบกินต้นหอมแบบนี้กับส้มตำโอ้ ดูหอมใหญ่เขาอะ ถ้าออกดอกเอาดอกไปนึ่งนะยังอร่อยเลย หืม มีเสียงจักจั่นด้วยมีเสียงจับจั่นด้วยค่ะ อืมพริก โอ้โห โห แปลงนี้ ปลูกชาโดยเฉพาะ ปลูกชาโดยเฉพาะเนี่ย มีสตรอเบอรี่ด้วย โห แสดงว่าเขาชอบดื่มชา ปลูกเยอะเลยค่ะ โอ้ ร้อนร้อนมันจะเที่ยงค่ะร้อนมาก อือหือ พริกหล่นทิ้ง แสดงว่าช่วงนี้พริกที่ตลาดน่ะถูก ปลูกแล้วไม่เก็บไปขาย นี่ผักกาดผักกาดตีนหมีแน่ๆเลยอุ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เนี่ยไหนมาดมสิ อืมฉุนมากเลยฉุน เจออีกแล้ว วิดูเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน นู่น ไม่ได้เห็นเครื่องบินมานานแล้วค่ะไหนล่ะนี่ ใบนี้ฉุนมากค่ะเนี่ยฉุนกึกเลย ไหนงามจังเลยเนี่ยไม่มีหนามด้วยค่ะ ไม่มีหนาม พันนี้หนามไม่คม น่ากิน นี่ค่ะขนาดเนี้ยกำลังอร่อยไม่เปรี้ยว นี่ โอ้ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย มาอยู่ใต้ร่มไม้ค่อยยังชั่ว อือดูพริก พริกค่ะ พริกแดง อ๋อ ดกดกพริกดกนะ ดกมากค่ะ อุ้ยอันนี้บอน ฝั่งนี้เป็นผักกาด นี่ค่ะ นี่ใบที่บอกนะคะเนี่ยเขาก็จะเด็ดไปมันคาวไม่ชอบค่ะ มันคาวยังไงไม่รู้ไม่ชอบเลยนี่ไงคะ แบบสีม่วงน่ะมันจะมีสีสีเขียวกับสีม่วง หืมคาวพอๆกันเลย คาว โอ้โหดูบอน บอนงามมากเลยบอนหรือเผือกก็ไม่รู้ค่ะ เย็น โอ้เดินมาตรงนี้แล้วเย็นนี่คนนี้เขาเนี่ยค่ะทิ้งละ มันเป็นมันมัน พอมันโตแล้วมันมีเม็ดแล้วกระจายทั่วไปหมดค่ะแต่เวลาเขาเก็บไปขายเขาก็ขายแพงนะคะ เนี่ย ใบอันเนี้ย โอ้โหไฮ เนี่ย หืม มันคาว <laughs> อันนี้เป็นสลัด อันนู้นเป็นมันเทศค่ะแปลงนี้ไม่งามเท่าไหร่แถมโดนต้นไม้ล้มทับ โดนต้นไม้ล้มทับ โหสิบเก้านาทีแล้ว ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe ให้ สวัสดีค่ะ